มาเร็ว
แก เอา กินดอกกินดอกเอา
โอ้ยกูด่าไว้
ไม่ตอนเล่นมันเตะ
พี่แก๊ปสอนผมว่ารู้
หาย
รู้แต่ว่าถ้าแกเป็นอะไรไปตอนนี้คือพี่สองคนรับผิดชอบชีวิตแกแกอย่าโดดเลย คนนี้เลย
โอเค
โอ้ยกูไม่อยากมาเลยมา
ไปกี่ช้าง
ตอนลูกนี้
มันมีอะไรงงๆอยู่วะ
เอาเลย
ว่ายน้ำเป็น
เอาไม่ขา
เฮ้ยถ่ายรูปเร็ว
กำลังใกล้ละใกล้ละ
ใกล้ละใกล้จะกลับแล้ว
บ่ายครึ่งเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอย่าเร็วมาจากตรงนู้นเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เข้ามาอยู่ตรงนี้
มึงเลยตะเกียกตะกายของมึงเองเป็นโคกู
ตะเกียกตะกายทำไมไม่ผิด
โอ้โห
ไม่มี
ตะเกียกตะกายไปที่นี่ทำไมตรงกลาง
ตะเกียกตะกายไปหาหิน
ได้มีไหม
เหี้ยแม่ถ่ายรูปแม่เร็ว
นะ
หวานมากเลยหน้ามึงแม่โคตรเหี้ย
ไม่เอาแก้วมาแก้วแก้วแก้วมา
หน้ามันก็โลกจิตเลย
ลงเลยนะ ลอยเลยสัตว์ใส่แว่นศาสตร์กูอย่างนี้ ยังเป็นนั้นแล้วล่ะ
ไม่หลุดทำไมไม่หลุด ไปไหนวะ ไม่หลุดไม่ไปไหนแล้ววะ
เบนเบน ไม่เบนเบน เบน เอาแว่นมาหน่อยหาแว่นโอเคก่อน ไม่แล้วแว่นโอเคโลน
เหี้ยสะบัดหน้าอย่างนี้
ใครบอกว่า45ว่าหมื่นน้อย
ไอ้45
เอ้บอก45จากเดือน105
45จริง
โอ้ยเจ็บตา47ไม่ใช่เหรอ
48ไม่ใช่เหรอ50ไม่ใช่เหรอ
กำลังว่ายน้ำอยู่เลย
ไม่ใช่